สวัสดีคร
เล่าเรื่อง
แบบนั้น
ับ
ก็ได้
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวทั้งสองท่านเลยฮะ
สวัสดีครับ
พีคเลยใช่ไหมฮะ
สุดๆ
สุดๆพี่เองก็ยังสุดๆเลย
อ๋อ
นะฮะ
เอ่อ
ไม่เอาจริง
ผมชื่อพงษ์ครับอายุห้าสิบห้าปีอาชีพทนายความฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ผมเองยังงงอยู่เลยเนี่ยนะฮะผมเองยังงงอยู่เลยนะ
เออจะพูดจาอะไรระวังนะฮะระวังนะทนายความนะ
เอ่อ
แค่บอกว่าชื่อเหมือนสัตว์น้ำนี่คือต้องจับเลยเหรอฮะ
หมิ่นประมาท
เขาจะฟ้องหมิ่นประมาทคุณนะฮะ
อ๋ออ่ะได้ฮะเรามีคดีเยอะอยู่
เชิญค่ะ
ดรชยาธรเจริญฤทธิ์ค่ะ
แล้วฮะ
อาตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของบริษัทในเครือราชากรุ๊ป
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของหนังสือพิมพ์สยามชน แล้วก็สอนอาภาษาอังกฤษอยู่ เป็นงานส่วนตัว
ค่ะ
และธุรกิจส่วนตัวอีกหลาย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 อย่าง
อืมอายุเท่าไหร่คะพี่นินคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
เอาจริงหรือเอาปลอม
เออค่ะเอาจริงไปเลยค่ะ
เออ
ก็ถ้าตามบัตรประชาชนนั้นหกสิบสามปี
ค่ะที่รู้จักกันได้ยังไงคะ
คือตอนนั้นอยู่สวีเดน
ค่ะ
ก็ได้แฟนฝรั่งชาวสวีเดน
อ๋อเฮ้ยอืม
และไปเรียนต่อเมืองนอกก็จบที่เมืองนอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเมืองไทยพอดีคุณพ่อป่วยหนัก ก็มาเที่ยวภูเก็ต พอเข้าไปเที่ยวผับที่ดังอยู่ในจังหวัดภูเก็ตตอนในเมืองก็ไปเจอคุณพงษ์
กี่ปีมาแล้วพี่ตอนนี้ตอนนั้น
ตอนนั้นปีสามศูนย์
โอ
โอ้
้
สามสิบสองปี
เพิ่งไปเพิ่งแป๊บเดียวเอง
เออเพิ่งแป๊บเดียวไปเจอคือเขาก็ไปเที่ยวเหมือนกัน
นะฮะเพิ่งแป๊บเดียวเอง
ค่ะ
ใครทักใครก่อน
คนละโต๊ะ
พี่เป็นคนเข้าไปทักแกอีกก่อน
อืม
เพราะว่าในโต๊ะของพี่เขาจะมีญาติอยู่ด้วย
อืม
ก็คือรู้จักกันรู้จัก
อ๋อ
อ่าก็ไปทักญาติก่อนเสร็จญาติก็แนะนำให้
กับเขาอืม
ผมไปรู้จัก
อืม
พี่พี่นินเขา
ปิ๊งเลยไหมคะตอนรู้จักครั้งแรก
ก็ไม่นะคะ เพราะว่าแค่คบกัน ก็เห็นแล้วก็เขาพอดีญาติเขาบอกว่า เอ้ย พงษ์ เลี้ยงหน่อยโต๊ะนี้
อืม
เขาก็เลยเลี้ยง
แต่เขาโสด
โสดโสดโสด
เราโสดไหมตอนนั้น
ไม่โสดค่ะ
อ่า
ไม่โสด แสดงว่าเราก็ไม่ได้มองอะไรก็แค่เจอกัน
ใช่ตอนนั้นก็มีแฟนชาวสวีดิชอยู่
เจอกันเฉยๆเท่านั้นเองนะฮะ
อ๋อแล้วมันเริ่มต้นตอนไหนคะ
ก็ทีนี้ตัวมินินี่ก็เลยอยากจะอยู่ภูเก็ตแล้วไม่ค่อยอยากกลับ รู้สึกว่าชอบมาหาชอบ location ก็เลยกลายเป็นโรงแรมก็ต้องการ
อืม
ทัวร์ information ก็เลยลองไปสัมภาษณ์สมัครดูก็นัดทานข้าวเขาก็เลี้ยง
ก็เลยไปสมัครงาน
เลี้ยงแต่ก็เจอกันก็ได้เที่ยวได้อะไรตั้งแต่นั้นก็ spark ตั้งแต่นั้นมา
อ่า
แล้วทำยังไงกับแฟนชาวต่างชาติของเรา
ก็ say bye bye ค่ะ
อ๋อเพราะว่าเราจะเริ่มต้นกับทางนี้
อ๋อ
ใช่ แล้วตัวเขาก็
ค่ะ
support เราได้
<laughs> ก็ตรงดีค่ะคุณแม่ค่ะอืม
เพราะว่าจะเป็นเพศนี้ซึ่งบางคนเขามองแล้วว่าเพศอย่างนี้จะต้องเปย์อย่างเดียว
อ่า
ไม่ได้ค่ะ
อ่
ค่ะ
เรื่องอะไรเสียตัวแล้วมันเสียเงินอีก
า อ่า
อยากเปลี่ยนบ้าง
อ่ะ ทีนี้ เขาเขาจะคบกับเราแล้วที่บ้านเราล่ะรับได้ไหม
โอ้ยมีปัญหาเยอะ
มีปัญหาเยอะ
ยังไงบ้างฮะ
อืม
มีปัญหาทางป้าทางพี่ทางญาติทางเขาจะกีดกันตลอด
ย้อนไปหลายสิบปีเนี่ยบ้านเราสังคมเรา
สังคมยุคเก่า
ยุคเก่า
ยังไม่เปิดกว้างนะอืม
ใช่ใช่ตอนนั้น
ยุคเก่านี้เขาจะไม่
เขาไม่
ยอมรับ
ไม่ได้
เอาเลย
ประเภทนี้เลยเขาจะกีดกันตลอดแต่ผมเห็นความดีของ
เลยใช่
พี่นิน
พี่นินเขา
อืมอ่า
เลยต้องดื้อ แกดูแลเป็นคนที่ดูแลผมดีมากแล้วเรื่องอะไรที่ว่าผมต้องทิ้งแกล่ะ
ฮะ เออ
ถ้าเป็นน้องๆล่ะมีผู้ชายสักคนมาดูแลน้องอ่ะน้องชอบไหม
อ
ชอบ
อ่าต้องถามกลับไป
ืม เราก็จะจัดอาหารรสจัดให้กับเขา
ใช
ใช่
เลย
่
กลิ่นพริกแกงเหมือนเข้ม
แล้ว พอพอกินอาหารจัดเราก็ต้องจัดอีกแบบหนึ่ง
เราก็ต้องจัดอีกแบบ
อ่
ใช่ไหมฮะ
หนึ่งแล้วมันมันแซ่บ
า
นี่แหละมัน
ไหมคุณแม่
มันเป็นสิ่งที่พ่วงไงฮะเนี่ยทำไมทำไมทางคนอีอีสานกับป้าถึงชอบรสจัดก็อย่างนี้
มี เออ อืม
ร่อยแรง
ล่ะฮะ
อ๋อ
ร่อยเร่งร่อยเร่ง
ร่อยแรง
ร่อยแร
แน่ๆ
ง
ที่คุณตานายพูดก็มีเหตุผลนะ
เออซึ่งตอนนี้ที่บ้านโอเคแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยว เรียบร้อยหมดแล้วฮะ
ณวันนี้มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างอ่ะมีมีมีอะไรอยากจะบอก
ก่อนกูเกิดอีก
ก็
กับพี่พงษ์ก่อน
ตัวตัวมี่เองก็ ม้านะห่วงป้าตลอดนะพอดี
ขอบคุณครับ
คุณพงษ์เขาสูบบุหรี่ก็เลยห่วงใย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้ก็น้ำส้มคั้นทุกเช้า ต้องให้ดื่มก่อนหรือล้างทอนซิลเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าแกก็ลดลงบ้างก็บอกว่าให้ดูแลสุขภาพเนาะเพราะตัวมี่เองก็อายุเยอะแล้วเดี๋ยวเกิดไปแล้วใครจะดูแล
ขอบคุณครับ
อ่า
ใช่ไหมฮะแต่ก็รักแกห่วงแกตลอดห่วง ป้าตลอดเลยแล้วก็ขอจะดูแลป้าไปจนวินาทีสุดท้ายในชีวิตของม้านะคะ
อืมอาป้ามีอะไรจะบอกมั่ง
ขอบคุณมากครับ ถึงว่าป้าจะเป็นคนที่เลวทรามกับสิ่งเสพติด ถึงว่าป้าจะเลวทรามกับสิ่งที่มึนเมา แต่ป้าจะขออยู่กับม้าตลอดไปชั่วชีวิต นี้จะหาไม่
เนอะ
ขอบคุณค่ะ
โชว์หวานหน่อยหนึ่งสองสาม
โชว์หวานหน่อยฮะ
เออ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับขอบคุ
ค่ะ
ะ
ณครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.